สวัสดีนะครับ เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ เราเดินมาหลงทางที่บ้านใครก็ไม่รู้เก่าร้างด้วย หญ้าเต็มเลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่บ้านเรา บ้านเราจะเป็นบ้านหลังสีเหลืองๆ นะครับ แล้วก็มีเสียงคนเมาอยู่ใกล้ๆด้วยนะ โอ้โห แตกหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปสำรวจก่อน ว่าบ้านหลังนี้ อุ้ย มีมะนาวด้วย จะได้เก็บเอาไว้บ้านนะครับ เราเผลอเดินหลงทางมานะครับ ไม่ใช่หลงทางนะครับ เราจำทางบ้านได้อยู่ แต่เราเดินเข้าในป่าลึกนะครับ ดูตรงนู้นนะครับ ตรงนี้แค่เป็นเขตต้นไม้น้อยๆ นู่น เราเดินมาตรงนี้แล้วเราก็ถ่ายคลิปจากตรงนู้น แล้วก็เดินวนมาตรงนู้น จากป่าตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นบ้านคนอื่นนะครับ เป็นบ้านใครก็ไม่รู้นะครับ นู่นตรงนู้นเป็นป่านะครับ บนหลังคาเต็มแล้ว น้ำก็เยอะ ไปไม่ได้แล้วนะครับ เป็นป่าแล้วนะครับ ตรงนู้นบ้านคนอื่นนะครับ ไม่รู้อะไรนะ ไม่ใช่บ้านหลังนี้นะครับ มันเป็นผนังกัน แต่มันไปบ้านนั้นได้ เพราะว่ามันเป็นเพื่อนบ้านกันนะครับ แต่บ้านหลังนี้ไม่อยู่ อันนั้นก็เลยอยู่คนเดียว เราก็ไม่รู้ว่าบ้านร้างว่าบ้าน น่าจะไม่ร้าง เพราะว่าเมื่อคืนเห็นเปิดไฟแล้วก็เปิดพัดลมอยู่ เดี๋ยวเราพาทัวร์บ้านหลังนี้กันเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราพาไปดูห้องครัวก่อนนะครับทุกคน นะครับ อันนี้ห้องครัวนะครับทุกคน อุ้ย ขนลุกนะครับ น่ากลัวมากเลยนะครับ อู้ น่ากลัวมากนะครับ ดูห้องนี้ก็ปิดร้างด้วย ไม่รู้ว่ามีอะไรไหมในห้อง นี่นะ ของเก่าเต็มเลย เราพาไปดูอีกห้องหนึ่งนะครับ ก็คือห้องนอนของเขานะครับ เรามาแล้วเห็นหน้าห้องอยู่นะครับ นี่นะครับ มาถึงบ้านเราด้วย นี่นะครับ เครื่องปั๊มไม่รู้เขาใช้จากอะไรนะครับ ดูนะครับ จริงนะครับ ไม่ใช่บ้านเรานะครับ ดูภายในบ้านร้างกัน เห็นอะไรไหมนะ เราซูมให้อยู่ ซูมไม่ถนัดเพราะถืออันนี้อยู่ ดูตรงนี้เป็นป่าหมดเลย เดี๋ยวเราพาไปดูตรงห้องน้ำด้วยนะ แป๊บนึงเราพาดูตรงหน้าห้องก่อนนะครับ รกร้างมาก บ้านใครก็ไม่รู้ นี่ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน รอบๆนะครับ ตรงนี้เป็นรั้วแล้วนั่นนะ เนี่ย เก่ามาก แค่นี้ก่อนนะครับ เข้าไปไม่ได้นะ